ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ นะผมยังตื่นเต้นอยู่เลยนะครับ จากรอบที่คลิปที่ 1 และคลิปที่ 2 4 การันตี Silent Salt 4 ตัว Silent แล้วก็เซนลิลลี่ 1 นะครับ โหดมากนะครับ มันเอาเรื่องเกินไปอ่ะ ดวงมันโหดเกินไปอ่ะเข้าจริงนะครับ เอาวะ รอบนี้แล้วเหมือนเดิม 600 นะครับ มาไหมมาไหมโอ้โหยังครับยังครับยังครับ600 600รอบนี้ก็โอ้โหถ้ามันยังออกอีกรอบละหนึ่งตัวเนี่ยผมว่าดวงเราอะโหดเกินไปนะครับ ดวงเราแบบว่าสุดตีน สุดตีนมากถ้าอย่างนั้นอ่ะคงไม่หรอกมั้งมันดูแต่เข้าจริงนะบีสผมเกลือมาทุกตัว ถ้าตัวนี้จะดวงดีหน่อยสักตัวผมก็ยินดีแล้วก็ happy โอ้โห ออกเป็นกระหังนะครับ ซอเซล่าครับโอ้จะพูดถึงไมเลยตอนนี้ผมก็มีอยู่ 70,000แล้วนะครับ เยอะมาก นี่รัวๆครับ ผมอยากเห็นตอนที่มันโยนว่ะ มันจะเป็นยังไงนะ อุ้ยราชาพูดอุ้ยราชาพูดก็บ่อยนะครับ ตัวนี้มันเพิ่ม rate ราชาพูดป่าวะ เดี๋ยวถ้ามันออก3หนอเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูหน่อย เฮ้ยไม่ใช่3หนอว่ะ3หนอไหม3หนอไหมโอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ย3หนอไหม3หนอเฮ้ย แต่คือผมดูแล้ว ผมว่านะ ถ้ามันอย่างน้อยถ้าเรายังดวงดีมากๆอยู่ก็ยังไม่ถึง6ดาวอยู่ดีนะ แพ็คนั้นเราอาจจะต้องจัดนะ ไอ้แพ็คที่ผมพูดไว้ในคลิปตอนคลิปที่2อะครับ เนี่ย ตรงเนี้ยไม่ใช่ตรงนี้อันนี้ อาจจะต้องจัดนะเราก็เดี๋ยวเราไปลุ้นในระหว่างทางอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย อุ้ยผมลืมดูตอนโยนเลยว่า โอ้โหมือเร็วอีกแล้ว โอ้โห super epic ก็ใช้ได้นะครับ2หน่ออย่างนี้ เดี๋ยวผมจะดูตอนโยนที่มันออก3หน่อว่าจะเป็นยังไงปึ๊บปึ๊บ ต่อครับต่อ ไอ้ย่า ยาวไปครับยาวไปครับ โอ้ยรอบนี้มันอาจเกมมันอาจจะเอาคืนผมแล้วว่ะจะ300แล้วยังไม่มีออกสักตัวเลย <laughs> ไม่มีสักตัวเลยว่ะ สักตัวเลยอ่ะไม่มีจริง <laughs> เอาเว้ย สงสัยต้องรูดแพ็คนะจริงๆแล้วแหละ <laughs> เกมมันอยากให้เรารูดเกมมันอยากให้เรารูดเอาวะกล่องแรก กล่องการันตีรอบแรกไม่ได้อะไรเลยนะครับ โอ้ย ผมตอนแรกผมกะว่าเราจะแยกมีคลิปที่4แต่ผมว่าเดี๋ยวเรา กดให้หมดในคลิปนี้เลยก็ได้นะก็คือเดี๋ยวผมไปเติมแพ็กกับร้านคุกกี้แลนด์นะครับโอ้ยมันดูมา ถ้าเอาคลิปนี้เราสุ่มแบบจัดเต็มเลยอ่ะก็น่าจะร้อยไม่ใช่ร้อยดิพันถึงปะวะ ถึงดิเพราะว่าเราอันนั้นได้อีก300แล้วก็เรามีของเดิมที่เกินเป็นหลักร้อยกว่าก็คือคลิปเนี้ย พันพิมพ์ตัดแดงเอาให้สุดไปเลย อู้ นี่แหละ ของดีของดี very good very good โอ้หอยนางรมนะครับขอดู cutscene หน่อยแม่งบอกว่าจะดูก็ไม่ได้ดูสักที ใจร้อนอ่ะใจร้อนอ่ะมันอยากได้อ่ะโอ้ยขอดูสามหน่อสักทีนึงหน่อย โอ้ย สามหน่อคือถ้ามันออกเราก็ต้องไปลุ้นอีกไหมว่าเป็นแบบ Ancient Awake หรือ Super Epic อีกหรือ Epic อีกมันลุ้นหลายต่อเนี่ยแหละ คือถ้าปกติตู้มันเองก็ลุ้นแค่เอ้ยหน้าตู้หรือ Epic แค่นั้นไงแต่ถ้าตู้นี้เนี่ยมันมี Super Epic แจมมาด้วยแล้วแม่งมีตั้งกี่ตัว มันจะเป็นสีอะไรวะเป็นสีม่วงธรรมดาเลยนี่นะ แต่เราน่าจะดูตอนที่มันเปิดประตูได้อะเป็น เงาเงาอ่ะนะครับเป็นเงาเงา เป็นเงาเงานะครับ ปึ๊บปึ๊บ อันนี้ยังไม่มาครับ จัดมา เฮ้ยเอาวะรอบนี้นะครับขอดูหน่อย ตรงนี้น่าจะเห็นโอ้น่าจะ epic สีอย่างนี้นะ <laughs> ใช่ด้วยใช่ด้วย มา ยาวไปครับ โอ้โห super epic 2ตัว เฮ้ย super epic มันออกเยอะใช้ได้อยู่นะครับตู้เนี้ย เรายังไม่ได้คิมคอตเหมือนเราจะยังไม่ได้มาขอดูก่อนนะ คิมคอตกับคาเมเลียผมยังไม่เคยได้เลยนะครับ ซอเบมันลูกเกียบผมอยู่แล้วมันไม่ออกหรอกนะครับ มัน bias กับเรามันอคติกับเรามันไม่ออกหรอกนะครับ ตั้งแต่ตอนเล่น ID เซิร์ฟเพียวแล้วนะครับเซิร์ฟไหนก็ไม่ออกจริงๆอันนี้ เฮ้ยอย่า จัดต่อครับ อู้หูลิลลี่ รอบนี้มา2ตัวถั่วเฉลี่ยกับรอบเมื่อกี้คืออย่างละหนึ่งอยู่นะอุ้ยกำไรทุกรอบเลยว่ะตู้พิมพ์ตัดโชคชะตา ตู้นี้มันรักเราของจริง รักเวอร์ รักเวอร์ ต่อครับ แต่สุดนะสุดนะตู้นี้แบบว่าคิดถูกแล้วจริงๆที่ผมดองนะโอ้ ถ้าไซเลนซอหรือลิลลี่ผมจัดหนักนะผมรู้สึกเสียดายมากเพราะว่าตู้นี้มันออกดีขนาดนี้ มาอันนี้600แล้วงั้นเดี๋ยวผมแวะไปเติมกับร้านคุกกี้แลนด์ก่อนแล้วเราจัดยาวๆอีกเนี่ย460หมดตัวไปเลย all in ตอนนี้ผมก็ไปแวะเติมแพ็คนั้นกับร้านคุกกี้แลนด์แล้วนะครับ แล้วก็มีแพ็คเซเลรี่ที่เป็น2ดาว ผมก็เติมมาเหมือนกันก็แบบคิดแค่ว่าไหนๆก็เติมแล้วก็จัดมาเลยดีกว่านะครับ แล้วก็ได้พิมพ์แดงมา300นะครับ300มาจัดให้ครบ1,000เลยดีกว่านะครับ1,047นะ1,067จัดยาวๆอุ้ยตกใจนึกว่าจะอีกสักตัวหนึ่งแล้ว <laughs> อันนี้คือมันเป็นได้อีก1การันตีครึ่งนะครับ1การันตีครึ่ง โหแล้วผมไม่อยากจะคิดเลยว่าเมื่อไหร่กว่าผมจะจบถึงคือใจอ่ะถ้าเลขเป๊ะๆเนี่ยก็คือคงไปจบที่7-8การันตีเป๊ะๆใช่ไหมก็คือจบที่เลข300เป๊ะแต่แบบผมจะหาอีก150นี่คือยากมากแล้วก็เปลืองตังค์มากนะครับ ผมบอกเลยโอ้ยมาหน่อยลูกพี่ ลูกพี่ นางฟ้า2ตัว ถ้าได้ไซเลซอล1ตัวนี่คือแบบผมกรี๊ดมากแบบสุดมากมันจะสุดมากนะครับ คิมสันนี่ก็ มาใช้ได้อยู่นะครับดวงก็แบบ ออกทีอยู่นะ คิมสันคอเรา ต่อครับต่อ เฮ้ย จัดไปครับ รัวรัวอุ้ยคาเมนี่ไงคาเมเลียบ่นว่าไม่ออกมาแล้วตัวแรกวะหรือตัวที่2จำไม่ได้มันเยอะมาก ยังเหลือครีมคอสพี่หน้าหล่อของเรา ไม้ครบตี้เลยดิ super epic ไม้ครบไปเลย แล้วก็มันมีอีกรูปแบบการเล่นเหมือนกันที่ผมว่าถ้าผมทำแบบนี้ผมอาจจะประหยัดกว่าแต่น่าจะมีคนหงุดหงิดอยู่ก็คือเซไอเซเลซอผมไม่ต้องเอาตันหรอกเพราะว่า patch หน้ามันเป็น legend ใช่ไหม ไอ้ต้นไม้พันปีซึ่งผมน่าจะทุ่มพิมพ์ตัดสุ่มตรงนี้เราอาจจะมีลุ้นออกไซเลนซอสักตัวหนึ่งหรือแบบมันอาจจะมีแพ็คมาขายย้อนหลัง ตอนแรกผมก็อยากได้6ดาวให้มันจบเลยแต่เริ่มคิดแล้ว ว่าเอ้ยถ้ามันไปหาย้อนหลังมันจะประหยัดกว่าหรือเปล่า คือเพราะสมมติว่าพอที่แบบพอเวลาเกมผ่านไปเรื่อยๆอ่ะเขาก็จะเอาพวกตัวเก่าๆกลับมาขายในราคาที่รูปแบบถูกลงนะครับอาจจะง่ายขึ้นอะไรประมาณนั้นก็เลยผมก็เลยยัง ไอตอนที่เราเปิดอ่ะไอตอนที่เราเปิดตอนสุ่มการันตีแรกอ่ะใจมันก็ฮึกเหิมแหละว่าเอ้ยเอา6ดาวเลยแต่พอแบบมันยิ่งค่อยๆสุ่มมันเหมือนแบบเพิ่งตรัสรู้ได้ ว่าตอนนี้แม่งเกลือว่ะแม่งไม่มาเลยว่ะ <laughs> เพิ่งตรัสรู้ได้บางทีก็อาจจะรอก็ได้นะครับก็ยังลังเลอยู่เดี๋ยวสุ่มให้หมดก่อน ดูผลประกอบการก่อนเพราะว่าผมอยากให้มันแบบจบการันตีสมบูรณ์แล้วเราได้กล่องมาใช่ไหมแล้วเราค่อยดูจากกล่องอีกทีหนึ่ง นี่นะครับแต่ถ้าเซนโอ้โหโดเอลถ้าเซรีรี่ตันก่อนผมก็ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกเพราะเอิญผมยังไม่ตันทั้ง2ตัวไงมันเลยต้องแบบคิดเยอะหน่อยเพื่อที่จะประหยัดงบ ให้ได้สูงสุด ว่ะไอ้รอบนี้ที่เติมมาไม่ออกเลยว่ะ นี่พันแล้วนะครับไม่มา ว่ะรอบนี้ไม่มาจริงมันเอาคืน มันเอาเราคืน มันเอาเราคืนว่ะ โหหายไปเลย หายไปเลย หายไปเลยรับมาก่อนเรารับได้3กล่องนะครับ ตอนนี้ผมมีตอนนี้มีทั้งหมด7กล่องนะครับ ซึ่งเราต้องใช้ทั้งหมดกี่กล่องวะ โอ้2กล่องก็ไม่ตันนะถ้า2กล่องแล้วตันเนี่ยมันก็น่าสนใจอยู่นะครับ เอาเป็นว่า ผมจะเก็บไว้ที่เท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่า ผมเล่นอะไรนะเล่นตามรูปแบบแผนที่มันน่าจะคุ้มที่สุดซึ่งรูปแบบที่ดีที่สุดคือณตอนนี้ผมควรจะยัง ไม่กดมาให้ตันเลยนะครับควรจะรอสักนิดนึงคือไม่รู้ว่าจะต้องรอจนจบแผนหรือเปล่าแต่แบบว่าผมคิดว่าเราพอที่จะยังรอได้อยู่เพื่อที่จะทำนั่นทำนี่แต่ก็เคลียร์หมดแล้วนะครับ เคลียร์หมดแล้วนะครับวันนี้ก็ลิลลี่ก็ ขึ้นโอ้ยได้อันนี้ได้มาอีกนะครับ มาเดี๋ยวเราไปลองกดดูซะหน่อยนะครับ แล้วก็อันนี้ไม่มีอะไรมากอันนี้เอ้ยอันนี้โอ้นี่มีผมเคลียร์หมดเลย รับมาก่อนตรงนี้ อันนี้อย่ามันได้อันนี้ไว้ก่อนนะครับ สุ่มไอซิ่ง เท่านี้ไหมมันกดเลยกดเลยกดเลยได้มา20ก็20วะ จัดไปพี่ชาย จัดไปพี่โอ้โหออก Stardust เป็นพันคลิปนี้สุ่มไปทั้งหมด1080นะครับ ผมจะหาเพิ่มจากไหนบิสเลตรอบนี้รีมาผมยังไม่ได้เล่นเลยมันมีตรงนี้ป่าวะ โอ้ยตรงนี้มี6ก้อน เอ้ยนี่เห็นไหมตรงนี้มี6ก้อนนะจัดไปก่อนได้มา1อัน6ก้อนก็จะเป็น119ผมจริงๆเราอาจจะพอที่จะแลกเปิดแค่2อันได้ ผมว่ามีสิทธิ์ที่แบบคือตอนนี้เรายังไม่การันตีรอบที่ อะไรไม่รู้ขี้เกียจนับแล้วอะเนี่ยถ้ารอบนี้การันตีเราอาจจะได้ระหว่างทางอีกสักอันหนึ่ง ผมอาจจะต้องเปิดแค่ตัวเดียวหรือเผลอๆไม่ต้องเปิดก็ได้นะตอนตู้หน้าก็อาจจะแบบได้อันนี้อาจจะได้ฟุกมาตัวหนึ่ง ฉะนั้นเนี่ย ผมว่าจะรอสักหน่อยดีกว่าเพราะผมรีบมาหลายตู้แล้วขาดทุนไปหลายตู้แล้วตัวนี้ขออนุญาตนะครับรอหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ไม่ได้เน้นลง arena มากโหไม่ได้ลง arena จัดไป5ดาวถ้าลง arena จะต้องดาวขนาดไหนพี่มันก็ต้อง6ดาวแหละ <laughs> อันนี้ได้มาครับขึ้นมา3ดาว ก็มีแพ็คเด้งเนาะเดี๋ยวเราไปจัดกับร้าน คุกกี้แลนด์นะครับประมาณนี้สำหรับวิดีโอนี้ครับแล้วก็เท่ากับว่าผมน่าจะต้องแวะมาสุ่มตู้เซลิลี่นะเฮ้ยลิลลี่ผมมีแสง 14,000 แล้วผมกะว่าลิลลี่คลิปหลังจากนี้ก็คือจะสุ่มทีละ 30,000 นะครับก็คือ2การันตีเหมือนกับตัวอาเวกก่อนอันนี้ที่เราทำกันมาเดี๋ยวรอ เก็บครบ 30,000 ก่อนไม่น่าจะนานโอ้โหเวลาเหลือตั้งเยอะแยะประมาณนี้วิดีโอนี้นะครับไว้เจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ